หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะพามาแกงฟักทองเนาะ แกงมะน้ำแก้วใส่หมูเจ้า ใส่หมูหนึ่งขีดเนาะ แกงแบบบ้านๆเขานี่แหละ ไปเจ้าเอาหมูไปคั่วกันเนาะ ใส่น้ำมันไปนิดหนึ่งเจ้า พอละประมาณสักจ้อนหนึ่งเนาะ ประมาณสักจ้อนหนึ่งเจ้าอีกอะ เอาน้ำใส่ไปสัก พอใส่น้ำมันน้อย <laughs> ป้าดำใครใส่น้ำมันเยอะเจ้า คั่วน้ำเอา คั่วน้ำคั่วน้ำ เพราะมันเป็นหมูสามชั้นเนาะ ก็เลยบ่อยากใส่น้ำมันเยอะเอียกอะ หมูใส่บ่เยอะเจ้าขีดหนึ่งเนาะ น้ำพริกป้าดาวก็ใจพริกแห้งเนาะ มันก็ไปมีมาอย่างนักนี่เครื่องแกง พริกแห้ง หอมแดงหอมขาว ตะไคร้ข่า กะปิ ถ้าไผ่มีหลากฟักป้อมก็ตำใส่ลงไป ปลาล่องปลาล่าเงี้ยแค่นั้นอ่ะ ถ้าไผ่บ่มีตำมาได้ก็ไปซื้อน้ำพริกแกงเผ็ดมาเจ้า น้ำพริกแกงเผ็ดก็ซ้ำลำกะ น้ำพริกแกงเผ็ดก็ได้ พอละเจ้าความหมัดหมัด แช่มน้อยกันนะ เพื่อแกงหมูให้มันสุกเนาะ ประเทศญี่ปุ่นอากาศหนาวแล้วเนาะเจ้า เริ่มหนาวมาเมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาเนี่ย โอ้ ทั้งๆที่วันที่สิบห้า สิบหกนั่นนะฮ้อนฮ้อนนะ สิบหก สิบเจ็ดองศานะ พอวันที่สิบเจ็ดมันลดหวบลงมาทันทีเลย เหลือแค่สิบเอ็ดองศาเนี่ยเมื่อวันที่สิบเจ็ดนั่นนะ โอ้ มันลดทีเดียวเลยอะแกงฟักทองฟักทองเจ้า เอ้ยเวียนไปเวียนมาเนาะ คนบ้านใหม่บ้านเก่าเวลาเข้ามานะคนบ้านใหม่รอหลายวันเนอะมันจะว่าฮือป้าดาวรีบไปหามันก็บ่ใครดีเนาะ เอ้ย ป้าดาวทำคลิปคนเดียว ถ้าคนติดติดตามป้าดาวเป็นโห ทั้งถ่ายคลิปเนี่ยทับปะทับเป็ดการในบ้านรับผิดชอบคนเดียวหมด ทำคลิปแหม ถ่ายคลิปแหม ทุกอย่างทำคนเดียวหมดเจ้า การในบ้านแหมเนาะ แต่ก็ไปหาทุกคน บางคนยังออกคลิปปะตันป้าดาวกันป้าดาวไปดูฮื้อนั่นนะ ไปหาไผ่นี่ป้าดาวก็ดูจนจบนั่นน่ะ บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงบ่ต้องต้องห่วงอีกอะใส่น้ำปลาร้าไปนิดหนึ่งเจ้า ประมาณช้อนโต๊ะเนาะลำดีนะเนาะ อร่อยดี ลำดี <laughs> ป้าดาวซื้อเป็นแก่นมาไว้นะฟักทอง วันหลายอาทิตย์ก่อนซื้อมาแล้วกำอะ แล้วก็บ่ได้แกงมันก็เน่าไปเหี่ยก็เลยซื้อมาให้ใหม่ป้าดาวนี่ทิ้งของเยอะขนาดอะ อากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะ ไปเย็นแล้วเจ้าเข้าหนาวแล้ว เข้าหนาวแล้วอีกอะ แต่ป้าดาวก็ยังใส่เสื้อแขนสั้นอยู่นะ <laughs> สอบเจ้าอากาศเย็น ยังบัดเตื้อนี่นะ นั่นเดือนหน้าเข้ามานะเจ้า จะได้ใส่เสื้อยาวทั้งวันเลยเดือนหน้านี่ น้ำหม้อแกงบ่เยอะแล้วเจ้ากำเดียวเวลาเขาปดหม้อแกงนะ น้ำนี่จะแห้งวากเพราะว่าอันฟักทองมันจะดูดเนาะ มานะเจ้า มาทานด้วยกันเจ้ามากินมาทานด้วยกันเจ้า <laughs> แกงฟักทองฟักทองนี่ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ใบแมงลักเนาะ เอานอกน้ำห่อนเอาใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ ซื้อมาหาแล้วนะกะก่อโงกก่อโงน <laughs> โอ้หันละอันนะเจ้าเวลาเอานอกน้ำได้ได้น้อยเดียวได้นะ เติมเกลือเจ้า เติมเกลือเติมเกลือ ผงชูรสเนาะ พอละ แกงกันดูเนาะบ้านเฮาเนาะ ของอะไรอย่างบ้านเฮาก็ถูก ป้าดาวอยากกินอย่างป้าดาวก็ซื้อมาแกง จะบ่อดเจ้า กินกับข้าวซุปของญี่ปุ่นมันจะล้ำอ่ะ ทำกันดูค่ะ แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงฟักทองเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อ จะได้มีแรงกำลังใจ ทำคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ